เรื่องสุดท้ายนะคะของของเทอมนี้นะคะก็คือ ค่ามาตรฐานนะคะ จะเหลืออีกประมาณค่ามาตรฐานการแจกแจงปกติอีก อีกสอง สองเรื่องนะคะอ่ะทีนี้วันนี้จะเป็นเรื่องเบาๆแล้ว ค่ามาตรฐานคืออะไรนะคะ ในการทำข้อมูลในทางสถิตินะคะ ในการเปรียบเทียบผลที่ได้ของข้อมูลสองกลุ่ม ตัวอย่างเช่น นายวสุพลเนี่ยสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้หกสิบคะแนน วิชาภาษาไทยได้ห้าสิบเจ็ดนะคะ จากข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเราจะสรุปว่าเขาสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ดีกว่าภาษาไทยได้หรือไม่ อันเนี้ยนะคะคำตอบคือสรุปไม่ได้ เพราะว่าอะไรเราไม่รู้ว่าวิชาคณิตศาสตร์คะแนนเต็มเท่าไหร่ อาจจะคะแนนเต็มห้าร้อยก็ได้ แต่วิชาภาษาไทยอาจจะคะแนนเต็มแค่ร้อยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยสรุปไม่ได้เพราะข้อมูลมันไม่มีความเพียงพอที่จะตอบคำถามนี้นะคะ เพราะค่าถ้าเพราะถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคณิตศาสตร์เท่ากับหกสิบห้าและค่าเฉลี่ยของภาษาไทยเท่ากับห้าสิบคะแนน แสดงว่าเขาไม่ได้เก่งเลยวิชาคณิตศาสตร์ ทีนี้เพื่อเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ดังกล่าวให้มีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เขาจะต้องเปลี่ยนมาให้มันอยู่ในหน่วยเดียวกัน ซึ่งหน่วยในที่นี้ก็คือเขาใช้คำว่าค่ามาตรฐาน ซึ่งค่ามาตรฐานเนี่ยจะมีสัญลักษณ์คือค่า z ค่า z ก็คือ c score นะคะ c score หรือค่า z score z score นะคะ มีสูตรก็คือ z เท่ากับ x ลบ x bar ส่วนด้วย s นะคะ หรือ หรือ z เท่ากับ x ลบ mu ส่วน ซิกมา ซิกมาคืออะไรอะ x คืออะไร x ก็คือข้อมูล x bar คือค่าเฉลี่ย s คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่เราเรียนผ่านไปแล้วนะคะ หรือถ้าใช้สูตรนี้ก็ได้ หนังสือบางเล่มจะใช้สูตรนี้นะคะ มิวคือ ค่าเฉลี่ย ซิกมาคือ ส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐาน ซิกมาน้อยนะคะ ตัวนี้อ่านว่าซิกมาน้อยนะ เขียนเวลาเขียนเขียนอย่างนี้ แล้วก็ฟึบมาอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ทีนี้ดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างคือ นายสุพนัสสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ห้าสิบเอ็ดคะแนน วิชาเคมีได้สี่สิบห้าคะแนน สอบวิชาภาษาอังกฤษได้ห้าสิบสอง โดยแต่ละวิชาเนี่ยมีคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนน ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของ ค่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของวิชาเคคณิตเคมีภาษาอังกฤษเท่ากับสี่สิบแปด สี่สิบสอง และสี่สิบ แป ด และ สาม สอง ห้า ตามลำดับ จงพิจารณาผลการสอบสุพนัทนะคะว่าเขาเรียนวิชาไหนได้ดีกว่ากัน สูตรในการหาค่าเปรียบเทียบก็คือคะแนนมาตรฐานก็คือค่า z เท่ากับ x ลบ x ครูไม่ถนัดสูตรนี้ครูขอใช้เป็นสูตรนี้นะ x ลบมิวส่วนซิกมานะคะ ทีนี้เราก็ไปเปรียบเทียบวิชาคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ก็จะเป็น z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมาใช่ไหม x ก็คือคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์สอบได้ห้าสิบเอ็ด ค่าเฉลี่ยของวิชาคณิตศาสตร์คือ สี่สิบแปด ส่วนด้วยซิกมาคือ สาม เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง นะคะ ต่อไปวิชาเคมีก็เปรียบเทียบสูตรเดิม x เท่ากับ z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมา เคมีสอบได้ สี่สิบห้า คะแนนเฉลี่ย สี่สิบสอง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สอง เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ต่อไปภาษาอังกฤษค่ะ ห้าสิบสอง ลบคะแนนเฉลี่ย สี่สิบแปด ส่วน ห้า เท่ากับ ครูขอลอกเขานะ ศูนย์จุดแปด เพราะฉะนั้นจากการเปรียบเทียบคำนวณแล้วได้ค่า z ดังนี้ ค่า z ที่มากที่สุดคือวิชาเคมี ดังนั้นเขาก็จะเรียนวิชาเคมีได้ดีที่สุด รองลงมาคือคณิตศาสตร์ แล้วก็วิชาที่เรียนไม่ดีนะคะ สุดท้ายก็คือวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็แสดงว่านายสุพนัททำคะแนนวิชาเคมีได้ดีที่สุด รองลงมาคือคณิตศาสตร์ แล้วก็สุดท้ายคือแก้นะคะ ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษ โอเค อ่ะ อันนี้ก็จบนะคะ มีสูตรเดียวก็คือ x ลบมิวส่วนซิกมา อ่ะ ต่อไป สอง ตัวอย่างที่สองนะคะ ในการสอบคัดเลือกเข้าทำงานแห่งหนึ่งมีสองวิชาที่ต้องสอบนะคะ ปรากฏว่าผู้สมัครทั้งหมดมีผู้ได้คะแนนสูงสุดรวมกัน สาม คน คือสมชาย สมบัติ แล้วก็สมพล ซึ่งคะแนนแต่ละวิชาเป็นดังนี้นะคะ ถ้าหน่วยงานนี้ต้องการรับเพียงคนเดียวและสำรองไว้หนึ่งคน ผู้ใดจะเป็นคน ผู้ใดจะได้รับคัดเลือกนะคะ วิธีทำก็คือเขาหาคะแนนมาตรฐานของสมชายก่อน สมชายนะคะ สอบวิชาที่หนึ่งก็คือ แซด หนึ่ง ก็คือ เจ็ดสิบสาม ลบค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า ส่วนด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ ห้า ได้เท่ากับลบ ศูนย์จุดสี่ คะแนนมาตรฐานนะคะ สามารถเป็นได้ทั้งศูนย์ ทั้งจำนวนเต็มบวก แล้วก็จำนวนเต็มลบ ต่อไปวิชาที่สองของสมชายก็คือ เจ็ดสิบห้า ลบคะแนน เฉลี่ยก็คือ เจ็ดสิบ ส่วนด้วยซิกมา นะคะ อันนี้คือมิว อันนี้คือซิกมา ได้ ศูนย์จุดสอง ดังนั้น พอเขามีสองวิชาใช่ไหมคะ เขาก็เอาคะแนนมาตรฐานเนี่ยมาหาเป็นค่าเฉลี่ย เฉลี่ยค่ามาตรฐานของสมชายก็เอาสองอันนี้ค่ะบวกกัน แล้วก็หารด้วยสอง เพราะฉะนั้น ก็จะเป็น คะแนนมาตรฐานของสมชายได้ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วเขาก็ไปหาของสมบัติ ก็คือหาวิชาที่หนึ่ง หาวิชาที่สองออกมา แล้วก็มาหาเป็นค่าเฉลี่ยออกมาได้เท่านี้ อันนี้ก็จะเป็นของสมชาย ต่อไปสมพลก็ไปหาวิชาที่หนึ่ง วิชาที่สองออกมา แล้วก็มาหาค่าเฉลี่ย ก็จะได้เป็น ของคะแนนมาตรฐานของสมพล เพราะฉะนั้นเราก็มาดูตรงนี้ค่ะ เรียงลำดับใครคะที่ได้มากที่สุดก็คือสมบัติ เพราะฉะนั้นคนที่ได้คะแนนสอบมากที่สุดก็คือสมบัติ ส่วนคนที่จะได้เป็นผู้อันดับสำรองนะคะ ใครน้อยกว่ากัน เอ้ย ใคร ใครได้ค่าเฉลี่ยมากกว่ากันก็คือสมอะไร สมชายนะคะ จะเป็นคนสำรอง โอเค ต่อไป อ่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อหนึ่ง กำหนดข้อมูลที่มีค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยก็คือมิว และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือซิกมา จงหาคะแนนมาตรฐานของข้อมูลต่อไปนี้ อันนี้คือค่า x นะคะ ตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่งค่ะ เราก็แทนค่าสูตรก็คือ z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมาใช่ไหม ห้าสิบห้า ลบมิวก็คือ สี่สิบห้าจุดสอง แล้วก็หารด้วยซิกมาคือ สิบจุดสี่ ได้เท่าไหร่ก็ใส่ไป ข้อที่ สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ทำเช่นกันนะคะ ต่อไปข้อที่สอง กำหนดข้อมูลที่มีค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยคือมิว ความแปรปรวนคืออะไร อ่ะ ความแปรปรวนนะคะ เขียนไปนะคะ ความแปรปรวน ความแปรปรวนสัญลักษณ์คือซิกมากำลังสอง หรือค่า เอส ดี กำลังสอง หาได้จากเอาค่านี้ค่ะ ไปถอดรูท เพราะฉะนั้น เรา เราเขาให้ความแปรปรวนมาใช่ไหมคะ เราต้องการหาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ซึ่งตัวนี้คือค่า อ่า S อ่า ซิกมากำลังสอง เพราะฉะนั้นเราจะได้คะแนนมาตรฐาน ไม่ใช่คะแนนมาตรฐานครูพูดผิด เราจะได้ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หรือค่าซิกมาเนี่ย หาได้จากเอาเนี้ยค่ะมาถอดรูท ถอดรูทได้เท่าไหร่ นักเรียนก็ไปถอดรูทมานะ เป็นจำนวนหนึ่ง อ่า แล้วนักเรียนก็จะทำเหมือนข้อหนึ่งข้างบนนะคะ ให้ทำข้อสอง อ่า เอาแค่นี้วันนี้